ก่อนจะไปดูคลิปกันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กช่องนี้กันด้วยนะ จะพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย สวัสดีนะคะทุกคนมาพบกับวิดีอีกแล้วนะคะ และก็ในคลิปนี้นะคะดีเนี่ยจะพาไปดูในส่วนของชุดอัปเกรดนั่นเอง ไม่ได้พามาดูเจาะจงที่ชุดเข้าใหม่นะ แต่ว่าจะพาไปดูทุกชุดเลย โอ้โห เวลาก็ผ่านมาตั้งห้าปีแล้วใช่ไหมกับเกมนี้เนี่ย อืม มีชุดอัปเกรดเนี่ยทั้งหมดเก้าชุดแล้วนั่นเองนะคะ ไปดูกันเลย เปิดมาเนี่ยเขาก็จะเป็นชุดใหม่ก่อนนะคะ ก็คือชุดเทพีแห่งเกียวขึ้น นี่ ตอนนี้นะคะมีทั้งหมดเก้าชุดกันแล้วนั่นเอง แล้วก็หนึ่งในเก้าชุดเนี่ยเรามีเป็นเจ้าของนะคะหนึ่งชุด ก็เดี๋ยวไปไล่ดูกันนะคะ ตั้งแต่ชุดแรกนะคะ จนถึงชุดล่าสุดเนี่ย เพื่อนๆอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะว่า ชอบชุดไหน เพราะอะไร ไปดูกันเลยเนาะ ชุดแรกนะคะ ชุดฟาโรห์ทองคำ นี่คือชุดอัปเกรดแรกนะเนี่ย จริงๆอะต้องบอกว่า มันยังไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรมากเนาะ อันนี้รูปลักษณ์ขั้นสูงสุด ว้าว มีแบบนี้ด้วย ว้าว โคตรเท่ ชุดต่อมา ชุดกาสีเลือด หรือว่าชุดอีกานั่นเอง อืม อ้าว ว้าว โอ้โห ชุดต่อมา ชุดโพไซดอน นะเห็นไหม เอฟเฟกต์การกำจัดอะหรือว่าคิวฟีดเนี่ยเขาก็เริ่มแบบว่า เฮ้ย มีความเด่นมากขึ้นนะ ชุดต่อมานะคะ ชุด Avalanche Avalanche เนี่ย ก็จะออกแนวที่เป็นแบบหิมะอะไรประมาณนี้ อืม ไอ้ตรงคำว่ารายงานแล้วก็แท็กเนี่ย ต้องบอกนะคะว่าเพิ่งมาที่ patch นี้นะ patch ก่อนหน้านี้ไม่มีนะคะ ก็มีการปรับอัปเกรดนะคะ ในชุดอัปเกรดเนี่ยให้มีความโดดเด่นมากขึ้นนั่นเอง และชุดต่อมา ชุดซิวานุส อันนี้นะคะเป็นชุดที่เราเนี่ยได้ครอบครองไว้นั่นเอง ดวงล้วนๆเลยตอนสุ่มได้นะ นี่คิวฟีดก็ค่อยๆโดดเด่นขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ชุดต่อมา แสงสนธยา หรือว่าราชินีฟาโรห์เนาะเรียกแบบนี้ก็น่าจะได้อยู่นะ ว้าว ความเด่นนี่สุดๆเลย ชุดต่อมา ตัวตลกปริศนา เห็นว่าชุดนี้เปลี่ยนสีได้หรืออะไรประมาณนี้แหละ อ่า นี่ไง ความพิเศษของชุดนี้คือเปลี่ยนสีได้ อืม ว้าว และรูปลักษณ์ขั้นสูงสุด นี่ เท่อยู่นะ ชุดต่อมา เงาปีศาจ ตรงนี้นี่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับดอกไม้สวนดอกกุหลาบเนาะ ว้าว คิวฟีด โคตรสวย แต่จริงๆรูปลักษณ์ขั้นสูงสุด ค่อนข้างจะเฉยๆกับชุดนี้นะ มันไม่ค่อยอลังการเนาะ คือเหมือนแบบเวลาผ่านไปเรื่อยๆมัน เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันค่อยๆอลังการขึ้น อลังการขึ้นกับทางด้านของชุดอัปเกรดใช่ไหม อันนี้จะ feel เหมือนแบบชุดฟาโล ฟาโลชุดแรกนะ รู้สึกประมาณนั้น อันนี้ความรู้สึกส่วนตัว และต่อมา ชุดล่าสุด และก็น่ารักสุดๆด้วย ชุดนี้ต่างจากชุดฟาโลที่ผ่านๆมาสุดๆไปเลยนะคะทุกคน เพราะว่าอันที่ผ่านมาทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ ก็จะเน้นไปความแบบดุดันไม่เกรงใจใคร เอฟเฟกต์แบบตะการตา เน้นความดุ เน้นความแข็งแกร่ง เน้นความเท่เอาไว้ก่อน แต่ไม่ใช่ค่ะชุดนี้ ชุดนี้เนี่ยมาทางน่ารัก น่าทนุถนอมมากกว่านั่นเอง ดูนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มสุดๆไปเลยนะนะ นี่ โอ้โห คิวฟีด แมงกะพรุน อ๋อ ลืมบอกเลย ชื่อชุดว่า เทพีแห่งเกลียวคลื่น นี่ น่ารักเนาะ แบบเน้นสวยเน้นน่ารักบอกเลยว่า นี่จ่อใจสุดๆไปเลย เขามีเอฟเฟกต์ที่ชุดก่อนหน้านี้ไม่มี มันก็ต้องปรับไปตามกาลเวลาใช่ไหม ดูสิ ดูความอลังการของชุดนี้ซะก่อน ว้าว อุ๊ย ก็น่ารักขนาดนี้นะนะ เป็นชุดอัปเกรดที่ไม่เหมือนอันที่ผ่านมาเลยสักนิด เป็นชุดที่ฉีกมาเหมือนกันนะ ออกมาแนวแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กสุดๆไปเลย ว้าว ดูความแตกต่างของเขาซะก่อน สุดยอดไปเลยเนาะ ที่พาดูตรงนี้นะคะ ทั้งหมด เก้า ชุดเนี่ย เพื่อนๆชอบชุดไหน เพราะอะไร คอมเมนต์บอกมาได้นะคะ ส่วนตัวชอบชุดล่าสุดมากเลยนะ ก็ดูดี เห็นไหม เขาไม่เหมือนใครจริงๆนะ ชุดล่าสุดเออเขาเน้นความน่ารักเอาไว้ก่อนเลยอะอันอื่นไม่น่ารักนะ เพราะอันอื่นอะเท่แล้วก็ดุดัน อันเนี้ยมันน่ารักน่าทนุถนอมที่สุดแล้ว อย่าลืมนะคะ ใครอยากมีเป็นเจ้าของนะคะ ชุดเทพีแห่งเกลียวคลื่น นี่เลย
Can you pass the test?
อย่าลืมมาสุ่มกันนะคะ ชุดเทพีแห่งเกลียวคลื่นนะคะ มีให้สุ่มเนี่ย มีให้ลุ้นเป็นเจ้าของนะคะ ตั้งแต่วันที่สี่เดือนแปดนะคะ จนถึงวันที่ห้าเดือนสิบนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้า